YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้ 28 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้ 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอก จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบหอม จากตลาดกลางวันนี้ 26 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบเหลี่ยม จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบงู จากตลาดกลางวันนี้ 28 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงกวา จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 17 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงร้าน จากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงไทยอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงโมอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระขี้นก จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระจีน จากตลาดกลางวันนี้ 26 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่ จากตลาดกลางวันนี้ 6 ถึง 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีไทย จากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งรากผักชี จากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีลาว จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีฝรั่ง จากตลาดกลางวันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักขึ้นฉ่าย จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นกระเทียม จากตลาดกลางวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงซอย จากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงแก่ จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าแก่ จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นตะไคร้ จากตลาดกลางวันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายซอย จากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายหัว จากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะนาว จากตลาดกลางวันนี้ 1 บาท 20 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อลูก ราคาขายส่งลูกมะกรูด จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุก จากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุก จากตลาดกลางวันนี้ 45 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทย จากตลาดกลางวันนี้ 22 ถึง 27 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุก จากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบ จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอม จากตลาดกลางวันนี้ 180 ถึง 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกมันสดดำ จากตลาดกลางวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยง จากตลาดกลางวันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาแดง จากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดง จากตลาดกลางวันนี้ 110 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำแดง จากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำขาว จากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดง จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลือง จากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 60 ถึง 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนแดง จากตลาดกลางวันนี้ 60 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหยวก จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานแดง จากตลาดกลางวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเหลือง จากตลาดกลางวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกไทยอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบสะระแหน่ จากตลาดกลางวันนี้ 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบมะกรูด จากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบแมงลัก จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบโหระพา จากตลาดกลางวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้ 70-90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุ้ยช่ายดอกจากตลาดกลางวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุ้ยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ 10-15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ 30-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 20-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ 26-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ 32-34 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ 8-12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ 27 ถึง 33 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองศรีเมือง จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้า จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอม จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 16 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ 200 ถึง 250 บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็ก จากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 140 ถึง 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวาน จากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวก จากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรง จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้าน จากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานป่า จากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะรุม จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิด จากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบบัวบก จากตลาดกลางวันนี้ 13 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักขะแยง จากตลาดกลางวันนี้ 12 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักแพรว จากตลาดกลางวันนี้ 13 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งสายบัว จากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกแค จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบชะพลู จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลี จากตลาดกลางวันนี้ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดฟาง จากตลาดกลางวันนี้ 100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้า จากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐาน จากตลาดกลางวันนี้ 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 8 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 300 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 600 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ